สวัสดีค่ะ สายย่อมาอีกแล้ว ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ อากาศดีๆแบบนี้นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ หรือว่ากดไลค์ กดแชร์ หรือปักหมุดคอมเมนต์อะไรก็ได้ ทำให้มีนาสักอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะไปดูสูตร วันนี้นะคะ มาชวนทำขนมปัง สูตรเล็กๆ สไตล์เกาหลีเหมือนเดิมค่ะ เอาไว้ทานตอนบ่ายกันค่ะ คู่กับชากาแฟหรือน้ำชายามที่เราหิวโหย เป็นสูตรเล็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะอบให้ดูทั้ง Air Fryer วันนี้เราอบ Air Fryer มา เพราะว่าเป็นสูตรเล็กไง งั้นเราอบ Air Fryer มา หรือไม่ก็อบกับเตาอบแล้วกันค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ส่วนไส้เนี่ยค่ะ ขอดูก่อนว่าจะทำเป็นไส้อะไร <laughs> ไม่รู้ ขอนวดแป้งก่อน ไส้ตามมาที่หลัง อยู่ที่ว่าเราอยากกินอะไรแล้วไส้จะตามมาถูกปะปะ ตัวนี้นะคะ ใครจะใช้นมก็ได้ ใช้น้ำก็ได้ไปจบเสียงสามีมีนาเห็นไหมเดี๋ยวเราเลี้ยงไข่ค่ะ แต่ว่าสูตรนี้มันไม่ใส่ไข่ <laughs> แต่แม่เลี้ยงไข่ก่อนเลย ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะไม่มีอะไรเลยค่ะ มีน้ำเปล่า ตัวนี้นะคะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงค่ะ ชั่งไว้ให้แล้วนะ ยีสต์จ้ะ จะยีสต์ผงก็ได้ ยีสต์สดก็ได้ หนึ่งช้อนชา และน้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนชา ใส่ไปแบบนี้ กะกะเอา น้ำเนี่ยนะคะ มีนาใช้น้ำ อุณหภูมิห้องปกติเลยแหละ เพราะว่าเมืองไทยอากาศร้อนมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมีกลิ่นยีสต์กัน เสร็จแล้วจะใส่แป้งค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปหนึ่งถ้วยตวง เกลือ ครึ่งช้อนชา คือตัวเนี้ยขอใส่แป้งลงไปก่อน เหมือนเดิมค่ะ จะใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะทำไมต้องใส่แป้งเค้กตลอดเวลา เพราะว่าเขาจะช่วยให้นุ่มขึ้น แป้งเนี่ยใช้แป้งขนมปังก็ได้ ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใครไม่มีแป้งเค้กนะคะ ใช้แป้งข้าวโพดสีขาวได้ บางครั้งมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมกับแป้งข้าวโพดสีขาว เดี๋ยวเราจะเพิ่มแป้งไปอีก แป้งมันเหลวเกิน เนี่ยมีนาก็ตักมาเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ เตรียมที่ปาดแป้งไว้ให้พร้อม โรยแป้งไปหน่อยนึง ใช้นมได้นะคะ นมน้ำเต้าหู้ได้ แต่ว่าถ้าใช้น้ำกะทินะ ต้องผสมน้ำอย่างละครึ่ง ตัวไส้นุ่มมากเลยเด้อ นุ่มเกิน ขอใส่อีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เพราะว่ามีนาจะลักไก่ใส่เนย เนยนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ ใช้เนยจืด มีนาใช้เนยจืดนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้เนยเค็มใช้ได้ หอมด้วย ใช้เนยเค็มเนี่ยควรจะลดเกลือลง หรือไม่ก็ตัดเกลือทิ้งเลย เท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเรานวดนะคะ นวดให้แบบ ไอตัวแป้งกับตัว เนยเนี่ยเขาหายเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ นวดมือค่ะง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าใครเหลวของมีนานะ คือแบบ เหลวมากอย่างเงี้ย ฉันเหลวมาก อ่ะฉันเหลวมากแบบเนี้ยไม่ไหว เติมนี่จ้าแป้ง แต่อย่าเติมเยอะ เติมเนี่ยเติมทีละหน่อย มีนาได้แล้วนะแป้งอ่ะ สรุปให้ฟังนะคะ แป้งใช้ หนึ่งถ้วยตวงกับอีกสามช้อนโต๊ะ ประมาณนี้เลย จริงๆแล้วสูตรเขามาแค่ไม่ถึงหนึ่งถ้วยตวงด้วยซ้ำ คือแป้งเขาเหลวมากไง แต่ว่าเราก็ไม่ได้สายนวดซะขนาดนั้น นวดจนแบบว่าแป้งเขาแห้งอ่ะ มีนาก็ไม่เอา มีนาก็เอามาปรับสูตรให้นะ เสร็จแล้วนะคะ มีนาก็นวดได้ประมาณนี้ นี่ นุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็นวดไปเรื่อยๆ ฟาดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ คือมันก็ไม่ได้เนียนมากอะแต่ว่าถ้าใครเนียนกว่านี้ได้ก็จะดีค่ะ ประมาณนี้นะ เราก็พักแป้งเหมือนเดิมค่ะ อ่างเนี่ย มีนาทาด้วยเนย วันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีก็จะทาด้วยเนย <laughs> เอาแน่เอานอนไม่ได้ ใครแพ้เนยนะคะ ไม่จำเป็นนะ ใครแพ้เนยก็ใช้น้ำมันแทนค่ะ ใช้มาการีนแทน นะคะ แล้วก็ทาเนี่ย ใช้แป้งก็ได้ ใช้น้ำมันก็ได้ อืม เดี๋ยวเราพักแป้งค่ะ เขาขึ้นเป็นสองเท่า เมืองไทยอาจจะแค่ยี่สิบนาทีนะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก หรือว่าสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นเมืองนอกอย่างมีนาอย่างเงี้ย อาจจะประมาณหนึ่งชั่วโมง เรามาทำไส้กันค่ะ มีนาจะทำเป็นไส้ไส้กรอกผัดซอสค่ะ เหมือนรสชาติสมัยเด็กๆที่เราเคยกินกันอะ นี่ก็หั่นหอมใหญ่ค่ะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เป็นไส้กรอกรมควัน ไส้กรอกรมควัน ไส้กรอกอะไรก็ได้ค่ะ ไส้กรอกไก่ ไส้กรอกอะไรก็ได้ เราก็หั่น หั่นตามชอบ หั่นแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เราชอบ เนยค่ะ จะใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ ใส่ไปเถอะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แพ้ ใครแพ้เนยก็ใส่น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาไส้กรอกเนี่ยแหละค่ะ กับหอมใหญ่ที่เราหั่นไว้ เทลงไปเลย ผัดธรรมดาค่ะ เอารสที่เราชอบเลยนะ เหมือนสมัยเด็กๆอ่ะ ที่แม่ผัดให้กินอ่ะ ไส้กรอกผัดซอสอ่ะ ใส่สปาเกตตี้ พอเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศนี่แหละค่ะ รสที่ชอบลงไป ใส่เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่เรา ใส่ใบออริกาโน่ลงไปค่ะ พริกไทย แล้วก็เกลือนิดนึง ใครอยากใส่น้ำตาลนิดนึงก็ใส่นะคะ จริงๆแล้วควรใส่น้ำตาลนะ เนี่ย น้ำตาลเนี่ยใส่ไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาจะดึงความ รสชาติของซอสมะเขือเทศออกมา มีนาผัดแห้งๆเลยนะ เพราะว่า จะทำเป็นไส้ไง ได้แล้วค่ะ <laughs> อร่อยมาก ใส่ใบพาสลีย์ลงไปค่ะ จบ เสร็จแล้วปิดแก๊สเลย เรียบร้อย น่ากินสุดๆ นี่ไง ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทำเป็นไส้กัน เดี๋ยวเราแบ่งแป้งนะคะ เป็นสี่ก้อนเลย แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆเอาไว้ วางได้เลยค่ะ แบบนี้ อ่ะเรียบร้อย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเนยเนี่ยแหละค่ะ ทาเคาน์เตอร์นิดนึง จับแป้งกลับด้านค่ะ แล้วก็กดแบบนี้ กดให้น้องแบนแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไส้เนี่ยนะคะ ที่เราทำไว้ ใส่ไปตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็ปิดค่ะ เราจะใช้ตัวนี้ช่วยก็ได้ นี่เราก็จะปิดแบบนี้ เขาก็จะปิดทับมา แค่นี้เอง เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางบนถาดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พักแป้งค่ะ พักแป้งให้ขึ้นเป็นสองเท่า พักแป้งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ถึง ยี่สิบห้า นาที ส่วนอีกก้อน มีนาจะอบ air fryer ให้ดู air fryer ก็ต้องพักแป้งเช่นเดียวกัน เราจะพักแป้งนะคะ ในหม้อทอดเลย แบบนี้นะ มีนาจะพักแบบนี้นะคะ พักลงไปเลยค่ะ แบบนี้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าก่อนแล้วเราค่อยอบ ไข่แดงนะคะ นี่ ผสมนมค่ะ นิดนึง แล้วก็ เราจะมาทาหน้าขนมปัง แต่ก่อนที่เราจะมาทาหน้าขนมปังนั้น เราจะมากรีดก่อนค่ะ กรีดตรงกลาง ใช้ที่โกนหนวดก็ได้นะกรีด กรีดให้ตรงกลางเนี่ยขาดเห็นไส้เลยอะ อย่างเงี้ย เราก็จะกรีดแบบนี้เลย นี่ให้เห็นไส้ตรงกลางแบบนี้ ไข่แดงแป๊ด <laughs> วันนี้ไข่แดง อุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศา ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ไข่ไม่ชอบกลิ่นไข่ไม่ต้องทานะ เราก็ใส่ชีสค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ แหวะมันแล้วก็ใส่ชีสลงไปตรงกลาง เดี๋ยวเราอบที่ไฟหนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะสำหรับเตาอบนะ นี่ มีนาอบ สิบหก นาทีนะคะ ตัวเนี้ย เป็นแบบนี้ค่ะ ดูข้างใน ข้างในคือความเป็นไส้กรอก ความเป็นแบบ จุยซี่อ่ะ จุยซี่ว้าย พูดแล้วก็อยากกิน อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืม อืม ลองชิมดูนะคะ พริกซะหน่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ดูว่ามีนาอยากกินอะไรอีก ถ้ากรีดไม่ได้นะคะ ใช้กรรไกรตัด ตัดแบบนี้ ตัดมันตรงกลาง ก็ใส่ชีสค่ะ เหมือนกัน แต่ว่าเราจะอบที่ไฟหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะคะ ไฟบนล่าง <laughs> เราจะอบที่ไฟหนึ่งร้อยสี่สิบองศานะ ประมาณสิบนาทีก่อน